สบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้กลับมาพบกับช่องหลิงสาวลาวเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวหลิงก็สิมาอัดคลิปอันแต่งกินเนาะพี่น้องสาวหลิงสิแต่งกินตอนเช้านี่แหละเนาะพี่น้องก็ลุกขึ้นมาแต่เช้าพี่น้องเตรียมแต่งกินแล้วสิได้ออกไปสวนเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวหลิงก็สิแต่งกินเฮ็ดอ่าเมนูอ่อมซี้นหมูใส่บักเขือเนาะพี่น้องก็เฮ็ดแบบลาวๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยว่าอันเครื่องแต่งกินของสาวหลิงเนาะสิมีอิหยังแหน่เนาะพี่น้อง นี่ก็สิแม่นการกะเกียมข้าวเบื่อเนาะพี่น้องเพื่อใส่อ่อมมะเขือเนาะนี่ก็เป็นหลานสาวตำข้าวเบื่อให้เนาะหลานสาวชื่อนิดหน่อยเนาะพี่น้องนี่เนาะก็สิมีซี้นหมูเนาะพี่น้องส่วนส่วนผสมเนาะพี่น้องก็จะมีซี้นหมูเนาะสาวหลิงซื้อมาแต่ตลาดเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องก็ยังได้แต่งกินอยู่เนาะพี่น้องแปดสิบพันกีบได้แต่งกินได้อยู่ประมาณสองเทื่อสามเทื่อนี่แหละพี่น้องเนาะนี่ก็จะเป็นมะเขือเนาะสาวหลิงซอยไว้คักแน่ละพี่น้องเนาะนี่จะเป็นตอนมะเขือที่ว่ากะเกียมแต่งกินพี่น้องเนาะมะเขือซอยพี่น้องมะเขือนี่ก็เอามาจากสวนเนาะปลูกเองพี่น้องนี่ก็เป็นซี้นหมูซี้นหมูที่ว่าสาวหลิงได้ซอยกะเกียมไว้แล้วพี่น้องเนาะกะเกียมสิใส่อ่อมเนาะตอนนี้สาวหลิงก็ได้ใส่หัวอันหัวสิไคร้เนาะพี่น้องหรือว่าหัวตะไคร้เนาะอันพี่น้องฝั่งไทยอาจสิเอิ้นว่าหัวตะไคร้เนาะแต่ว่าสาวหลิงเอิ้นว่าอันหัวสีไคร้เนาะพี่น้องประเทศพี่น้องฝั่งลาวจะเอิ้นว่าหัวสีไคร้เนาะพี่น้องนี่ก็จะเป็นส่วนผสมในการแต่งกินของสาวหลิงเนาะก็จะมีเสานี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวอันแต่งกินแล้วเนาะสาวหลิงก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งสีสันแล้วก็หน้าตาของอ่อมมะเขือเนาะว่าจะเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องนี่ก็จะเป็นมะเขือที่สาวหลิงยังบ่ทันซอยเนาะพี่น้องนี่เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องนั่งแต่งกินอยู่ก็มีแม่ค้ามาขายข้าวจี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวจี่นำเลาเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ข้าวจี่แม่ค้าข้าวจี่พี่น้อง
ซื้อซอยแม่ค้าแหน่เด้อ
แม่ค้าข้าวจี่เปิดหน้าเปิดตาดีกว่า <laughs> นี่พี่น้องถุงซาวห้าพันข้าวจี่หวานพี่น้องใครอยากซื้อก็อุดหนุนเลาแหน่เด้อเอื้อย
อุดหนุนแม่ค้าแหน่เด้อ
เด้อุดหนุนแม่ค้าแหน่เอื้อยลาเนาะข้าวจี่เอื้อยลาพี่น้องข้าวจี่หวาน <laughs> ข้าวจี่แซ่บอ่าผักธรรมชาติเด้นี่พี่น้องเอามา แต่น้องป้าสลิงเอง เมอ่ะจับหน่อย จับซาซาเรียนไป ทำอีเท่ากะจ้าขัวซีนหมูก่อนเนาะพี่น้อง ขัวซีนหมูให้ซีนหมู ฮดเนาะพี่น้องให้มันฮดได้ประมาณส่ำนี้เนาะเฮาก็สิเอาบัก เกลือลงเลยพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นบักเขือเนาะพี่น้อง เอาบักเขือลงเลย เจ้าบักเขือหลายกว่าสีด <laughs> บ่นะสีนก็หลายอยู่เนาะหน่อยเนาะ จักหน่อยมันก็โหด อืม ปิดก่อนก็ได้ <laughs> นี่เนาะพี่น้อง รสชาติกับหน้าตาคนซิมก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปแต่งกินมื้อนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสลิงแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลิงได้อัดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็สิจบเพียงเท่านี้พี่น้องบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ